สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการวิเคราะห์คำนวณตัวเลขทุกทุกท่านเลยนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับสูตรร้อยมาลัยให้โชค นะครับ เราจะมามอบโชคให้เพื่อนๆได้เสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่กันทุกงวด นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาทบทวนสูตรให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เพราะว่าสูตรนี้นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ถูกทั้งสามหลักนะครับหนึ่งศูนย์หกตรงๆเลยนะครับ เราจะมาทบทวนให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะครับ สูตรนี้เวลาเราคิดออกมาแล้วจะได้สามชุดแบบนี้ทุกงวดเลย แล้วก็จะมีชุดหนึ่งนะครับที่ออกตรงกับผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบนี้ นะครับงวดที่ผ่านมาก็หนึ่งศูนย์หกนะครับถ้าเราตัดตัวเลขถูกต้องก็จะออกตรงๆแบบนี้ นะครับ ทีนี้งวดหน้านะครับเวลาเราคิดออกมาแล้วหลักหน่วยก็จะได้ สี่ได้หกได้แปด แต่ทีนี้ถ้าเราไม่มีหลักร้อยกับหลักสิบเราก็ไม่สามารถที่จะไปเสี่ยงโชคได้ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าหลักร้อยหลักสิบตัวเดียวนี่คิดกันยังไง นะครับเอามาวางกับหลักหน่วยคือสี่ หก แปด นะครับจะทำให้ดูนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาดูการคำนวณสูตรนะครับ เรามาดูเลขสรุปก่อนผมได้สรุปตัวเลขให้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับสำหรับท่านใดที่คิดไม่ค่อยเป็นคำนวณไม่ค่อยเก่งหนึ่งพฤศจิกายนนะครับ หลักร้อยที่เราคิดได้คือสอง สาม สี่ ห้า หก และนี่คือโครงสร้างตัวเลข เราชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ได้ นะครับแต่ถ้าใครดูคลิปจบนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ตัวเลขจะเหลือแค่สามชุดเท่านั้นนะครับเพราะว่าหลักร้อยจะมีแค่ตัวเดียวจะมีวิธีตัด หลักสิบก็เช่นกันมีแค่ตัวเดียว เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ แล้วสู่การคำนวณถ้าใครดูแล้วไม่เข้าใจนะครับหรือว่าสงสัยนะครับเราสามารถแอดไลน์มาปรึกษากันได้ตามเบอร์นี้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม นะครับปรึกษาได้นะครับถ้าดูไม่เข้าใจนะครับปรึกษาได้ หรือถ้าอยากพูดคุยกันก็โทรมาได้นะครับเป็นเบอร์เดียวกันนี่เอง นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าการคิดการคำนวณทำกันยังไงนะครับตามสโลแกนของช่องเรานะครับเลขทุกตัวต้องมีที่ไปที่มาทุกคนสามารถคิดเองได้ นะครับและช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านนะครับ ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับห้ามนำไปเล่นการพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมายทุกชนิด นะครับผม ผมจะย้อนทำให้ดูสัก สองสาม งวดพอเข้าใจนะครับแล้วก็จะทำงวดหน้าให้เลยนะครับว่าวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับผมจะเริ่มจากสิบหกกันยานะครับเลขงวดนั้นออกมาเจ็ดศูนย์สามนะครับใครที่ดูเป็นประจำนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจะเราจะมีเลขนำโชคอยู่ตัวหนึ่งที่เราต้องตั้งทุกหลักก็คือเลขห้านั่นเอง นะครับเลขห้านะครับตั้งทุกหลักเลย แบบนี้ แล้วเราก็ตั้งบวกไว้ ตั้งบวกไว้แบบนี้นะครับ ตั้งบวกไว้ ทีนี้สำคัญที่จุดนี้นะครับใครที่ดูในงวดที่ผ่านมาก็คงจะพอจำได้นะครับจุดนี้ก็เป็นจุดเดิมจุดเก่านั่นเองนะครับ หลักร้อยนะครับให้ทุกคนวงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่งตรงนี้ นะครับหลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้าแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง นะครับรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้าหนึ่ง สองนะครับเลขท้ายหนึ่ง สองต้องเรียงให้ถูกต้องนะครับ มีปากกากระดาษก็จดไว้นะครับ จุดนี้ทุกงวดเลยนะครับ อันนี้ให้บวกกัน ไปดูหลักสิบบ้าง หลักสิบดูหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า หลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้าบวกหลักร้อยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเองตรงนี้ นี่คือจุดที่เราต้องจำนะครับ ไปดูหลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับให้วงไปที่ หลักหมื่นกับหลักพันตรงนี้ ให้บวกกัน แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองของฝั่งเลขท้ายนั่นเอง นะครับเสร็จสับเรียบร้อยวิธีการบวกเลขวิธีการตั้งตัวเลขดูดีๆนะครับ เลขเก้าตัวนี้มาตั้งได้เลยตรงนี้ ห้าบวกหนึ่งได้หกก็ตั้งตัวนี้ เลขเก้ามาตั้งได้เลยนะครับศูนย์บวกสี่ได้สี่ก็ตั้งตรงนี้ สี่บวกสามได้เจ็ดก็ตั้ง เลขสองก็มาตั้ง วิธีการยืดตัวเลขวิธีการบวกร้อยมาลัยให้ทำแบบนี้นะครับ เก้าบวกห้าได้สิบสี่ ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง บวกกันได้ห้าแล้วค่อยเพิ่มแต้มเป็นหก เป็นเจ็ด เป็นแปดแล้วก็เป็นเก้า หลักร้อยนะครับจะมีห้าตัวนะครับหลักสิบก็เช่นกัน เก้าบวกห้า สิบสี่ ห้าบวกสี่ได้เก้า บวกกันได้สามนะครับสามเพิ่มเป็นสี่ เพิ่มเป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดแบบนี้ นี่คือหลักร้อยหลักสิบนะครับจะมีห้าตัวนะครับส่วนหลักหน่วยนะครับบวกร้อยมาลัยออกมานะครับเจ็ดบวกห้าได้สิบสองนะครับห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสอง สองบวกเจ็ดได้เก้าเพิ่มเป็นศูนย์เป็นหนึ่ง เป็นสองเป็นสามแล้วก็เป็นสี่แบบนี้ หลักสุดท้ายหลักหน่วยจะมีหกตัวนะครับ จะมีหกตัวนะครับนี่คือโครงสร้างตัวเลขในแต่ละหลักนะครับห้าตัวห้าตัวแล้วก็หกตัวนะครับ ถ้าจับคู่กันก็ มันก็ค่อนข้างจะเยอะหลายตัวอยู่นะครับ วิธีการตัดตัวเลขนะครับให้ทุกคนไปตัดที่หลักหน่วยก่อน นะครับวิธีการตัดดูดีๆนะครับ ให้เราดูตรงนี้ วิธีการตัดให้ดูตรงนี้นะครับให้ดูคู่นี้แหละบวกกัน นะครับวิธีการตัดนะครับสี่บวกสามได้เจ็ด สี่บวกสามได้เจ็ด เลขเจ็ดตัวนี้นะครับจะเป็นตัวตัดสินนะครับจะเป็นตัวตัดหลักหน่วยตัวนี้ นะครับ ให้เราสังเกตหลักหน่วยตัวนี้นะครับตัวไหนที่มันเป็นเลขคี่เหมือนเลขเจ็ดให้เราวงไว้ นี่คือวิธีตัดนะครับง่ายๆนะครับดูคู่นี้นะครับอย่าลืมนะครับดูคู่นี้แหละบวกได้เท่าไหร่ก็ ถ้าบวกได้เลขคี่เราก็เลือกเลขคี่บวกได้เลขคู่เราก็เลือกเลขคู่นั่นเอง เราก็เอาเลขเก้า เก้า หนึ่ง สามนะครับเลขเก้า เลขหนึ่งแล้วก็เลขสามมาตั้งเป็นหลักหน่วยเอาไว้ นะครับทีนี้เราจะไปฟันธงหลักร้อยกับหลักสิบบ้าง นะครับ หลักร้อยกับหลักสิบนะครับตัวที่เราฟันธงนะครับให้ดึงหลักแสนออกมา ดึงหลักแสนออกมานะครับคือเลขเก้า แล้วก็เลขเก้า นะครับจะเหมือนกันนะครับตำแหน่งหลักแสนเหมือนกันนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับหลักร้อยคือคือเลขเจ็ด หลักสิบก็คือเลขสอง เสร็จสับเรียบร้อยก็บวกกัน เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก หกเพิ่มห้านะครับก็จะเป็นเลขสิบเอ็ดก็คือหนึ่งให้เพิ่มไปห้าแต้มนะครับตัวนี้เก้าบวกสอง สิบเอ็ดคือหนึ่ง ให้เพิ่มห้าก็เป็นหก แบบนี้นี่คือตัวตัด นะครับวิธีการตัดก็ง่ายๆนะครับเราก็เอาตัวนี้ไปกระทบตัวนี้เอามาชนกันนั่นเองนะครับเราก็เลือกตัวที่ ตัวไหนที่มัน มันชนกันแบบนี้เนี่ย นี่ ชนกันแบบนี้ เลขหนึ่งจะไม่มีนะครับเพราะจะชนกันแค่ตัวเดียว ฟันธงไปที่หลักร้อย ส่วนฝั่งหลักสิบตัวที่ชนกันก็คือตัวนี้ เลขหนึ่งจะไม่มีนะครับก็คือเลขหกฟันธงไปที่หลักสิบ เราก็เอาเลขหกหกตรงนี้นะมาใส่ข้างหน้า หก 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 หกแล้วก็หก หกแบบนี้ สามชุด ออกไม่ออกถูกไม่ถูกไม่มีใครรู้นะครับเพราะมันเป็นเรื่องของอนาคต สูตรก็เช่นกันนะครับไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าสูตรไหนจะถูกสูตรไหนจะผิด แต่ที่นำมา ให้พิจารณาเพราะว่าสูตรนี้ยังไม่ผิดนั่นเอง งวดที่แล้วก็สูตรนี้แหละ นะครับใครได้ดูในงวดที่ผ่านมาคงพอจำได้นะครับเราแค่มาทบทวนให้ดูอีกรอบหนึ่ง หนึ่งตุลาออกหกหกเก้า เห็นไหมครับ จะมีชุดหนึ่งที่ออกได้ งวดถัดไปเวลาเราจะคิดอีก ไปจดข้อมูลมาให้ถูกต้อง ตั้งเลขนำโชคเข้าไป เลขห้า เลขห้าแล้วก็เลขห้า แล้วก็ตั้งบวกไว้ ตั้งบวกไว้แบบนี้ นะครับ จุดเราใช้จุดเดิมนะครับแต่ตัวเลขสังเกตดีๆนะตัวเลขจะไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าในแต่ละงวดนะครับเลขจะไม่ออกซ้ำกัน นะครับก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละงวดไปนะครับแต่เราวงที่เดิมไว้หลักแสนนะครับ หลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้าบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนะครับตรงนี้นี่คือตำแหน่งหลักร้อยที่เราต้องใช้ทุกงวดเลย นะครับ หลักสิบวงไปที่หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าหลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้าแล้วก็หลักร้อยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเองบวกกัน หลักสุดท้ายหลักหน่วยคู่นี้บวกกัน หลักหมื่นกับหลักพันนะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง แบบนี้ นะครับเราก็นำเลขมาตั้งนะครับเลขสี่ตัวนี้มาตั้งตัวนี้ได้เลย เก้าบวกแปด สิบเจ็ด นะครับ เลขสองมาตั้งหกบวกสองได้เจ็ด แปดบวกสี่ สิบสองนะครับแล้วก็เลขสี่มาตั้ง ร้อยมาลัยออกมา เก้า สอง หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าหลักร้อยหลักกับหลักสิบมีห้าตัวนะครับได้เจ็ด ได้สองนะครับบวกกันได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองแล้วก็สามแบบนี้ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับร้อยมาลัยออกมานะครับได้เจ็ด ได้เก้า บวกกันได้หกนะครับ หกเป็นเจ็ดเป็นแปด เป็นเก้าเป็นศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งแบบนี้ นี่คือหลักสุดท้ายหลักหน่วยมีหกตัวนั่นเอง นะครับเริ่มต้นการตัดตัวเลขเราก็ไปตัดที่หลักหน่วยก่อน คงจำได้นะครับที่ผมชี้ให้ดูเมื่อสักครู่นะครับเราใช้คู่นี้บวกกัน แปดบวกสี่ได้สิบสอง เพราะฉะนั้นเลขสองเป็นเลขคู่นะครับเราก็วงไปที่เลขหก เลขแปดแล้วก็เลขศูนย์แบบนี้ ฟันธงไปที่หลักหน่วยก็คือหก แปด แล้วก็ศูนย์ ทีนี้เราก็ไปตัดที่หลักร้อยกับหลักสิบบ้าง เราใช้หลักแสนนะครับทั้งสองหลักเลยนะครับมาตั้ง เลขสี่มาตั้ง เลขสี่มาตั้ง นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งสำคัญนะครับหลักร้อยบวกกันได้เจ็ด หลักสิบบวกกันได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง นะครับเราก็บวกคู่ของมันนะครับสี่บวกเจ็ด สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับบวกไปห้าแต้มนะครับก็จะได้เลขหกนี่เป็นตัวตัดนะครับให้บวกไปห้าแต้ม ตัวนี้ได้ห้านะครับบวกไปห้าแต้มนะครับก็จะได้เท่ากับเลขศูนย์นะครับแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปก็เหมือนในงวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับเราเลือกตัวที่ชนกันแบบนี้ นะครับจะมีแค่ตัวเดียวนะครับคือเลขหนึ่งฟันธงไปที่หลักร้อยได้เลย เลือกตัวที่ชนกันแบบนี้ เลขศูนย์ฟันธงไปที่หลักสิบ นำเลขหนึ่งศูนย์มาวางข้างหน้าหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์แล้วก็หนึ่งแล้วก็ศูนย์แบบนี้ เลขทั้งหมดก็จะมีสามคู่แบบนี้ นะครับไปซื้อลอตเตอรี่ไปเสี่ยงโชคกันหนึ่งตุลานะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ใครที่ได้สูตรนี้ไปแล้วนะครับก็เก็บไว้ดีๆนะครับ เก็บไว้ดีๆนะครับใช้ต่อเนื่องได้นะครับ แบบนี้ นี่คืองวดที่ผ่านมากับสูตรนี้นั่นเอง นะครับตัวเลขจะเหลือแค่สามชุดแบบนี้นะครับทุกงวดเลย แต่ทุกคนต้องรู้จุดนี้เท่านั้นเองนะครับนี่คือจุดสำคัญ นะครับ ส่งให้เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับไม่ได้ชักชวนหรือว่าแนะนำให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมดนะครับอันนี้ย้ำนะครับเราไม่ได้แนะนำนะครับไม่ได้ชักชวนให้ทุกคนไปเล่นนะครับใครชอบเสี่ยงโชคนะครับชอบคิดชอบคำนวณนะครับ อยากได้สูตรไปคิดเองก็ติดต่อเข้ามาได้ ติดต่อมาได้นะครับนี่คือเบอร์ ไอ ดี ไลน์นะครับแอดไลน์เข้ามา ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม ติดต่อมาได้นะครับหรือใครอยากจะพูดคุยก็โทรได้โทรเบอร์เดียวกันนี่แหละ นะครับอยากคิดเป็นทำเป็นก็ติดต่อเข้ามานะครับ ไม่ต้องสมัครเป็นพันสองพันไม่ต้องนะครับ เอาเป็นว่า คิดค่าครูนะครับค่าวิชานะครับที่ร่ำเรียนมานะครับ แค่ห้าร้อยก็พอ คงไม่มากจนเกินไปนะครับส่งให้จำกัดนะครับติดต่อก่อนได้ก่อน นะครับนำตัวเลขไปซื้อลอตเตอรี่เอาไว้แต่เนิ่นๆนะครับใกล้ๆจะหายากนะครับผม เรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูซิว่าวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับที่ได้เลขตัวไหนบ้างทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับงวดที่ผ่านมาก็ทำให้ดูแบบนี้นะครับใครเชื่อก็ไปเสี่ยงโชคก็ถูกรางวัลได้ นะครับ ตั้งเลขห้า นี่คือเลขนำโชค ตั้งเลขห้าเข้าไป แล้วก็ตั้งบวกไว้ ตั้งบวกไว้นะครับตั้งบวกไว้ จุดเดิมนะครับหวังว่าคงพอจำได้นะครับ หลักแสนรางวัลที่หนึ่งนะครับหลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้าหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนะครับ สูตรที่ส่งไปให้นะครับจะชัดเจนมากผมจะวงตำแหน่งไว้แบบนี้แหละแบบนี้แหละ ตัวไหนบวกกันบ้างนะครับทุกคนทำเป็นทุกคนนะครับ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าหลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้าบวกหลักร้อยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง หลักสิบก็เช่นกันจะวงไว้ให้แบบนี้ หลักหมื่นหลักพันบวกกันแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนะครับ เราก็มาตั้งเลขหกตัวนี้มาตั้งตัวนี้ หกมาตั้งตัวนี้เลขหนึ่งก็มาตั้งเจ็ดบวกเจ็ด สิบสี่ หนึ่งบวกสามได้สี่ เลขเก้ามาตั้งอันนี้ทำให้ดูก่อนออกนะครับแต่ออกไม่ออกไม่รู้นะครับ งวดที่ผ่านมาก็บอกแบบนี้แหละ ทำให้ดูก่อนออกนะครับแต่ออกไม่ออกไม่รู้นะครับแล้วก็ออกมาจริงๆงวดนี้ก็มีความมั่นใจนะครับบวกร้อยมาลัยเข้ามานะครับหกบวกห้าได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง บวกกันได้สองนะครับสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าแล้วก็เป็นหก จดไว้ดูได้นะครับนี่คือหลักร้อยในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ตัวนี้บวกกันได้หกนะครับตัวนี้บวกกันได้เก้า บวกกันได้ห้า ห้าเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วก็เป็นเก้าจดไว้ดูได้เลยนะครับนี่คือหลักร้อยนี่คือหลักสิบ หลักหน่วยร้อยมาลัยออกมาได้เก้า ได้สี่ ได้สามได้สี่ ได้ห้าได้หกได้เจ็ดแล้วก็ได้แปดนี่คือหลักหน่วยนะครับมีทั้งหมดหกตัว นะครับวิธีตัดหลักหน่วยนะครับ จำได้นะครับใช้จุดนี้ตลอดเลยนะครับบวกกันได้สี่เพราะฉะนั้น เราต้องวงไปที่เลขคู่ สี่ หก แล้วก็แปด ที่ผมได้เกริ่นไว้ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าหลักหน่วยจะเป็นเลขสี่เลขหกเลขแปดที่เราฟันธงเอาไว้นะครับ เลขสี่ เลขหกและก็เลขแปดแบบนี้ นะครับส่วนหลักร้อยกับหลักสิบนะครับเราก็ดึงเลขหกตัวนี้มาก็คือหลักแสนนั่นเองเลขหกมาตั้ง เลขหกมาตั้ง นะครับส่วนอีกตัวหนึ่ง ส่งให้เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นไม่ได้ชักชวนหรือว่าแนะนำให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมดนะครับผม ใครอยากได้สูตรไปคิดเองทำเองนะครับ เลขทุกตัวเราสามารถคิดเองทำเองได้มีที่ไปที่มา ไม่มีการอุปโลกไม่มีการยกเมฆตัวนี้ก็เช่นกัน ตัวไหนบ้างบวกกันใส่ตัวไหนบ้างบวกกันมาใส่ คัดมาแค่ตัวเดียวคัดมาแค่ตัวเดียวนะครับไปใส่ข้างหน้า ไปใส่ข้างหน้าแล้วก็ไปใส่ข้างหน้า ก็จะได้เลขสามตัวอยู่สามชุดแบบนี้ นี่คือสูตรที่เรามาทบทวนให้ดูในงวดนี้นะครับงวดที่ผ่านมาก็เช่นกันก็ใช้สูตรนี้แหละ นะครับเลขแค่สามชุดเท่านั้นเอง นะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับมีรายละเอียดทุกอย่างส่งให้นะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับแอดไลน์เข้ามา ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์นะครับผม หรือใครอยากจะพูดคุยสะดวกโทรก็โทรได้เป็นเบอร์เดียวกันนั่นเอง นะครับไม่ต้องสมัครเป็นพันสองพันไม่ต้องนะครับ เราคิดค่าวิชาค่าครูที่ร่ำเรียนมานะครับแค่ห้าร้อยก็พอนะครับหวังว่าคงไม่มากจนเกินไปนะครับผมส่งให้จำกัดนะครับเดี๋ยวจะส่งเลขให้ไปซื้อลอตเตอรี่ด้วย นะครับไปหาไว้นะครับ ใกล้ๆจะหายาก นะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเลขกลุ่มนี้ จะออกต่อเนื่องได้หรือไม่นะครับมีความมั่นใจนะครับเหมือนงวดที่ผ่านมานั่นแหละ นะครับผม ก็อย่างที่บอกไว้นะครับค่าครู ค่าวิชาแค่ห้าร้อยก็พอนะครับ ส่งสูตรให้เลยนะครับผม ขอบคุณสำหรับสำหรับการติดตามช่องของเรานะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับช่องของเรานะครับสูตรดีสูตรเด็ดนะครับเลขสรุปแม่นๆนะครับผมมีมาแบ่งปันทุกงวดไปนะครับ ท้ายสุดและก็สุดท้ายนะครับต้องกล่าวคำว่าโชคดีนะครับ ไม่เจ็บแล้วก็ไม่จนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า นะครับ สวัสดีครับ